บาดนี้นะเทื่อหน้าบ่ให้ว่ายังเทื่อหลังบ่ให้ว่าบ่แล้วบ่ให้เจ้าเฮ็ดคะแนวแพร่วอยู่ในใจเด้อ จัดงานบวงสรวงให้เด้อ
ครับขณะนี้ท่านสวัสดิ์ลำทองนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำขององค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับก็จะได้ จุดเทียนแล้วก็ธูป หน้าเครื่องบวงสรวง ครับในส่วนของ ทาง คณะผู้บริหารของเราก็ มีสี่ท่านนะครับมีท่านนายกท่านรองทั้งสองท่านท่านเลขานายก ทาง คณะทีมงานสภานะครับปัจจุบันนี้ก็เหลือยี่สิบห้าท่านนะครับจากสามสิบสองท่าน ก็นำโดยท่าน ทองม้วนบุญจูประธานสภาแล้วก็ท่านสมเด็จโพธิสารองประธานสภานะครับ
พี่น้องชาว สภา อบต.พระกลางทุ่งของเฮากะ จุดธูป เพื่อเป็นการบูชา ขอปู่ลายหมู่นี้นะครับอธิษฐานจิตเอาเด้อพี่น้องเด้อ อยาก ได้มา ร่วม บวงสรวง บอกกล่าว ขอปู่ลายซึ่งเป็นเจ้าที่ ปกปักรักษา องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ดูแล ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขวันนี้ลูกหลานทั้งหมดนะครับทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิบหกหมู่บ้าน ที่เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพร้อมกับเจ้าหน้าที่และก็ทีมบริหารนะครับมาน้อมขอคารวะ ต่อองค์ เทพ ปู่ลาย นี่ท่านละห้าดอกเพื่อเป็นการสักการะพร้อมกับบอกกล่าว เทพปู่ลายซึ่งเป็นสิ่งสถิต ที่ศาล ใต้ต้นโพหลัง ข้างอบต.ทางด้านทิศเหนือในวันนี้นะครับนะครับท่านใดที่ เขาเรียกว่าเพชรถึกพิธีรีตองเนี่ยท่านท่านจะให้โชคให้ลาภนะครับดังนั้นนี่เราจะต้องมาด้วยจิตศรัทธา ครับศรัทธาคือความเชื่อ เราจะต้องมีศรัทธาเป็นเบื้องต้น การที่จะน้อมนำ จิตน้อมจิตน้อมใจมาคารวะ องค์เทพปู่ลายในวันนี้ก็องค์เทพปู่ลายกับปู่สายคำ วันนี้ทั้งสองพี่น้องนะครับที่มาช่วยปกปักรักษา ดูแล ลูกหลานที่มา ทำงานทำการอยู่ที่อบต.พร้อมกับสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสิบหกหมู่บ้านซึ่งเป็นลูกหลานของท่านมาทุกหมู่บ้านวันนี้น้อมจิตน้อมใจมาด้วยความศรัทธา กลับมาคารวะ มาบวงสรวงบูชาเทพปู่ลายกับเทพสายคำ ซึ่งสิ่งสถิตอยู่ในที่นี้ก็ขอ บอกไปยัง ท่านเทพปู่ลายเทพสายคำจงดลบันดาลประทานพร ให้กับพี่น้องทางสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งทั้งสิบหกหมู่บ้านทั้งทีมบริหาร เจ้าที่ข้าราชการพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลทุกคนที่ได้มาร่วมทำงานเพื่อบริการประชาชนในเขตตำบลพระกลางทุ่งให้อยู่เย็นเป็นสุขน้อมจิตน้อมใจจุดธูป ห้าดอกเพื่ออธิษฐานจิตให้ เทพปู่ลายกับเทพสายคำนะครับที่ปกปักรักษา องค์การบริหารส่วนตำบลของเราอยู่ในขณะนี้นะครับได้ช่วยดลบันดาลประทานพร ให้กับ ลูกหลาน ญาติมิตร ที่มาร่วมน้อมจิตน้อมใจคารวะ นำเครื่องบวงสรวงมาบูชาเทพปู่ลายและเทพปู่สายคำทั้งสองพี่น้องในวันนี้ มานะครับน้อมจิตน้อมใจจุดธูปอธิษฐานจิต เป็นการคารวะ ทานสภาพร้อมกับสมาชิกทุกท่านนะครับเพื่อเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้คืนมาบางคนขวัญนี้ดีพอ ไปตามๆกันเนื่องจากว่า สมาชิกของเราบางส่วน ให้อายุมั่นขวัญยืน มีแต่ความสุขกับหัง สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกนาม
การเรียกร้องค่ะในการพิธีบวงสรวงศาลปู่ตา ผู้บริหารที่ พระพงษ์วงศ์นุกูลนะคะ ในการเชี่ยวชาญนะคะและตามมาด้วยท่านรองผู้อำนวยการนะคะท่านรอง
การแสดง ของพิมพาวันทารกนะฮะ พิมพาก็คือพราหมณ์นะครับหรือที่ต่อมาก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับ
ท่าลำของนาคในวันนี้นะคะ
เป็นการเคารพ ครับผมเสียงปรบมือนะฮะ
มอบปัจจัยกับ ถวายเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับ
ครับขอกราบคารวะหลวงปู่ลายนะครับ หลวงปู่เทพ หลวงปู่เทพสายคำ ก็ซึ่งวันนี้ ทางคณะ ลูกหลานนะครับ พี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่ง ได้มีพิธีบวงสรวง เพื่อที่อยากจะให้ พี่น้องเฮาหรือว่าทางคณะเจ้าหน้าที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล คณะผู้บริหารทุกท่านนะครับตลอดจนพี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่ง ซึ่ง ให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ให้มีสุขภาพแข็งแรง ซึ่ง ได้ ทำพิธีเมื่อนี้ก็ถือว่าได้ประสบความสำเร็จได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเฮา ครับในส่วนนี้นะครับผมก็ขอนำเรียน คือ ปูนะครับพอผาขาวเนาะ <laughs> ซึ่ง ได้ทำพิธีในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีการรำบวงสรวงทำพิธี แล้วก็ ทาง คณะ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมในวันนี้ ครับการซึ่งถือว่าตัวนี้นะครับเป็นที่เคารพของพี่น้อง โดยเฉพาะทางอบต.พี่น้อง พื้นที่ของตำบลพระกลางทุ่ง ต่อไปนี่ก็จะให้อยู่เย็นเป็นสุข ทางหลวงปู่เพิ่นบอก เสียให้เฮานี่ได้อยู่ดีมีแห้ง ผู้ใดโศกหมานค่ะ คงจะได้โศกหมานเอาไว้เด้อในวันที่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย ถือว่าเป็นบุญใหญ่ของอบต.เด้อในช่วงเช้า อาจจะมีการทำบุญ ตักบาตรพระพุทธเจ้านะครับ นิมนต์พระสงฆ์คนมา ฉัน อาหารเช้าอยู่ที่ทั้งอบต.หลังจากนั้นแล้วก็จะมีวิธี ทำรำบวงสรวง เทพบุตรเทวดาหรือว่าเทพเจ้าทั้งหลายนะครับ ถือเป็น สิ่งที่เคารพบูชาของพี่น้อง และก็คณะนางรำ ค่ะจึงจะ ว่าบอกไว้ก่อนเมื่อนี้ เชิญมาเบิด มีอะไรเอามาให้เบิดเดี๋ยวทางอบต.ที่หารางวัลให้ เป็น จิตน้ำใจทางอบต.แล้วครับพี่น้องเขาก็จิตอาสานำนะครับ ครับเดือนธันวาที่เดือนธันวา ผมได้ประสานไปทั้ง ผู้ใหญ่ใจดีแล้ว คนว่าตรงกับวันเกิดเป็นพอดี ข้าที่มาทำบุญนำเพิ่นว่านะ ที่มาทำบุญนำ หลังจากวิธีเฮาเสร็จในการรับบวงสรวงวิธีการต่างๆในตรงนี้ หลังจากนั้นแล้วก็ที่มี มหรสพ ก็คือหมอลำซิ่ง ทางเจ้าจำหลวงปู่ไล่ไปเพิ่นไปไปต่อเองเลยนะ ติดต่อไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเพิ่นจะทำให้ยิ่งใหญ่แล้วก็จะทำบุญ โดยเฉพาะแล้วเพิ่นก็มีปัจจัยของเพิ่น ตีโซ่ที่มาน เพิ่นรวบรวมไว้ ฉะนั้นผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอ กราบนมัสการของท่านหลวงปู่ทุกพระองค์นะครับที่มาในมื้อนี้ว่าเบิ่งแย่งลูกหลานเป็นอะไรค่ะขอให้บอกเด้อ ขอให้บอกลูกหลานได้มันบ่คักบ่คือบางใดค่ะขอให้บอก ลูกหลานก็จะได้ปฏิบัติตามนะครับฉะนั้นผมก็ขอกราบคารวะนะครับสำหรับผมค่ะคงจะมีเพียงแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ
ลำชุดสีโคตบูรณ์ จากร่างทรงเทพทุกๆพระองค์เลยนะครับที่มาร่วม พิธีบวงสรวง องค์เทพปู่ลายองค์เทพสายคำในวันนี้ ครับร่างทรง เทพทุกๆพระองค์ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียง ในพิธีบวงสรวงองค์เทพปูลายองค์เทพสายคำในวันนี้นะครับก็ได้ทำ บวงสรวง เพื่อเป็นสิริมงคล กับบ้านกับเมืองกับองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ตอนนี้ก็
ให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเด้อฮอดยามเลี้ยงเพิ่นสิเลี้ยงฮอดยามเกลือเพิ่นสิเกลือสิเลี้ยงเจ้าให้เหลือสิเกลือเจ้าให้ยิ้มเพิ่นว่า เออเออเว้าผิดเว้าถือกะบ่ให้ถือสาพาผักแล้วลูกในบ้านบ้านในสวนยาพอลายก็ดียาพอสายคำก็ดีเด้อ ให้ใจเย็นคือแม่น้ำสางให้เจ้าใจกว้างก็คือเฮือชาวว่าเด้อบ่ให้ถือสาพาพักลูกหลานนั่นให้เขาอยู่ดีมีแห้งได้บาทนี่นั่น เอาให้แล้วให้ทั่วเด้อ เออเฮ็ดตำฮีด เออเฮ็ดก็บ่ให้มองคองก็บ่ให้เศร้าเสาสิมาก็บ่ให้เจ้าเก่าแล้วบาดนี้น่ะเด้อมีเหตุพาน้ำกองมีคองพาน้ำแตงได้ฝนตกให้นำมาบอกแดดออกให้เจ้านำมาสอนเด้อเออผิดแม่นแลนเพียงในใดก็ขอโทษขออภัย เออบ่ให้ใส่มกใส่ใจแล้วบัดนี้ลูกในบ้านหวานในสวนก็ธรรมดาเลยเนาะผู้ดื้อแน่ผู้ดื้อแน่แต่ว่า เออลูกคุณละพอละแม่แฮคุณละคิดละจองเนาะแต่ผู้เว่าถือแน่บ่ถือแน่ก็บ่ให้ถือซาพาพักเด้อมาแก่ตัวผู้ดีแล้วบาดนี้ ดีมีแฮง
สาธุก่อนอื่นก็ขอคารวะเด้อหลวงปู่นายหลวงพ่อใส่คำเอ้ยวันนี้ลูกหลาน ทีมงานผู้บริหารแน่ทั้งสภาได้วันนี้นะมาขอคารวะ ขอสมมายังโทษและอันใดก็ดีผิดพลาดประการใด นะครับลูกหลานเบ้าผิดเบ้าถือเฮ็ดผิดเฮ็ดถือก็ขออภัยนำละบ่ให้ให้บ่ให้ยาก คือเพิ่นเว้าหั่นละผู้ดื้อผู้บ่ดื้อ หลายคนหลายเป็นนะครับฉะนั้นก็ขอมื้อนี้กับลูกหลานก็ขอขมา ให้ต่อไปนี่ก็ขออยากให้เบิ่งแย่งลูกหลานได้บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้ป่วยได้บัดนี้นะอยากให้ลูกหลานนี่แล้วอยู่ดีมีแฮงเพิ่นสบายใจ นะครับวันดีดีพ่อครับบ่ให้ ไปใส่มาใส่อะไรอยากทำงานอยากให้เบิ่งแย่งพี่น้องประชาชนตำบลพระกลางทุ่งของเขาแหละให้อยู่เย็นเป็นสุขหมดทุกหมู่บ้านทุกชุมชนนั่นล่ะ สาธุเด้ออภัยได้อัญญาเลย เอาบัดนี้ก็ได้จับพาขวัญได้ บัดนี้ก็ซุมเฮาสุขูสุคนขอจงมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนึกคิดปาทิตาสิ่งใดแล้วก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินก็ขอให้ไหลมาเป็นกองคิดมอกคิดทองขอให้ไหลมาเป็นกอบเป็นกัน นอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านออกจากบ้านพ่อแต่สิ่งดีๆเด้อสู่คู่สู่คนสาธุ